สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาพูดถึงรถที่กำลังจะเปิดตัวในปีหน้านะครับ วันนี้ผมมาพูดถึง Kawasaki kr หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทุกปีทุกรุ่นว่ามียี่ห้อไหนบ้างนะครับ ผมจะมารวมให้เพื่อนๆฟังภายในคลิปเดียวนะครับ เมื่อพูดถึง สองทีในตำนาน เพื่อนๆหลายคนคงนึกถึง Kawasaki kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นแน่ Kawasaki kr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งมีเวลาล่าช้าฝ่า เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เพียงไม่กี่เดือน โดย เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เปิดตัวต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในส่วนของ kr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เปิดตัวปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากที่ปล่อยให้ค่ายรถคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็น ซูซูกิ ยามาฮ่า และ ฮอนด้า ช่วงชิงตลาดการปล่อยรถผู้ชายทรงสปอร์ต ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ไล่เลียงจาก อาร์ จี วี เอส สองห้าสองแปด วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองห้าสามศูนย์ และ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองห้าสามสอง เริ่มผลิตออกจำหน่ายในช่วง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีรุ่นย่อยๆอื่นๆตามมาในแต่ละปีคือ kr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ รุ่นแรก นับเป็นรุ่นที่สร้างความฮือฮามากในหมู่รถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Full Fairing ในยุคนั้น แถมยังมีรูปร่างทันสมัยและคล่องตัวอีกด้วย รายละเอียดข้อมูลทางด้านเทคนิคคร่าวๆนะครับ หนึ่ง ล้อซี่ลวด ดิสหน้าอยู่ฝั่งซ้าย กระบอกโช้คหน้าขนาด สามสิบสาม มิลลิเมตร สอง จานดิสหน้ากว้าง ยี่สิบหก เซน มีรูน็อตยึด หก รู สาม ยางหน้า เก้าสิบทับแปดสิบขีดสิบเจ็ด ยางหลัง หนึ่งร้อยทับแปดสิบขีดสิบแปด สี่ กระทะล้อหน้ากว้าง หนึ่งจุดหกคูณสิบเจ็ด นิ้ว กระทะล้อกว้าง หนึ่งจุดแปดห้าคูณสิบแปด นิ้ว ห้า กระจกมองหลัง ติดอยู่กับแฮนด์ ไฟเลี้ยวหน้าหลังสีส้ม หก คาร์บูเรเตอร์ คีน พี ดับเบิลยู เค ยี่สิบแปด วงเล็บ เค เหลี่ยม เจ็ด ฝาครอบเครื่องสีเทา เป็นรูปใบพัด แต่ด้านในสีเงิน เสื้อสูบสีเทา พร้อมระบบลิ้นไอเสีย เค ไอ พี เอส สามสิบสาม แรงม้า เก้า ปลายท่อสามารถถอดฝาตรงปลายออกได้ สิบหก สเตอร์หน้า สิบห้า ฟัน หลัง สี่สิบสอง ฟัน โซ่เบอร์ สี่สองแปด โซ่ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ข้อ มีสติกเกอร์ Cradle Box Frame โครงจากญี่ปุ่น ที่คอรถจะมีสลักไว้ว่า Made in Japan สิบสอง สวิตช์กุญแจจะมี P ล็อก Park อยู่หลังตำแหน่งล็อกคอ ถ้าเราบิดกุญแจไปตรงนี้จะทำให้ไฟเบรกรถเราติดสำหรับกันรถข้างหลังพุ่งมาชนเราตอนจอดข้างทางช่วงกลางคืน Kawasaki kr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง จังหวะ Crankcase Reed Valve ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซีซี มีระยะชักที่ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตร และมีกำลังอัดอยู่ที่ แปดสิบจุดศูนย์ ต่อหนึ่ง อีกทั้งยังควบคุมการทำงานด้วย เค ไอ พี เอส Kawasaki Integrated Power Valve System แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม แรงม้า วาล์วไอเสีย เค ไอ พี เอส เป็นลิ้นไอเสียที่ควบคุมปริมาณของไอเสียที่ถูกปล่อยทิ้งให้สัมพันธ์กับรอบเครื่อง โดยการทำงานของ mechanic ซึ่ง mechanic คือชิ้นส่วนกลไกที่ไม่มีระบบไฟฟ้ามายุ่งเกี่ยว เหนือกว่าใครด้วยเสื้อสูบ อี แอล อี เอ็กซ์ อลูมิเนียมอลลอย ไม่สึกหรอต่ออายุการใช้งาน เสื้อสูบผ่านวิธีการหลอมละลายด้วยไฟฟ้า โดยทำให้มีคุณสมบัติพิเศษกว่าเสื้อสูบปลอกเหล็กแบบธรรมดา หรือผิวชุบโครเมียม นอกจากนี้ อลูมิเนียมอลลอยยังมีน้ำหนักเบา และสามารถถ่ายเทความร้อนได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ Kawasaki ได้รับประกันเสื้อสูบไปที่ สองหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้น คีน พี ดับเบิลยู เค ยี่สิบแปด เป็นคาร์บูเรเตอร์ที่ทาง Kawasaki เลือกติดตั้งให้กับทาง kr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ซึ่งเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์แบบลูกเร่ง Flex Oval ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสำหรับการผสมน้ำมันกับอากาศ โดยเป็นที่ยอมรับและนิยมใช้การแข่งขันระดับโลก โช้คหน้า Telescopic Fork ให้แกนโช้คขนาด สามสิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งขนาดของแกนโช้คที่ทาง Kawasaki ให้ ส่งผลให้มีขนาดใหญ่ที่สุดในตลาด เหนือคู่แข่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ยี่ห้ออื่น ณ ช่วงเวลานั้น ตัวถังทรงแปคู่ Double Cradle Box Frame ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบา ในส่วนอัตราพื้นที่เท่ากัน อีกทั้งยังให้ความแข็งแกร่ง ไม่ใหญ่เทอะทะ รวมถึงส่งผลให้การทรงตัวรถดีเยี่ยม ดิสเบรกหน้าหลัง เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ โดยทาง Kawasaki ได้ให้ชุดปั๊มหน้าเป็นปั๊มสองลูกสูบ ในส่วนปั๊มหลังเป็นหนึ่งลูกสูบ เพื่อให้มีความสมดุลกันในการทำงานของเบรก ฝาถังน้ำมันชนิดพิเศษ Jet Cap แบบเครื่องบิน โดยรูปแบบฝาถังน้ำมัน Jet Cap ถูกใช้อยู่เครื่องบินเจ็ต ซึ่งทาง Kawasaki ได้นำมาใช้กับ kr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เรือนไมล์เร้าใจล้ำยุค บ่งบอกถึงความเหนือชั้น โดยการออกแบบให้เฉียบคม พร้อมทั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ไฟหน้าและหน้ากากเป็นชิ้นเดียวกัน โดยไฟหน้าเป็นแบบ ฮอลโลเจน มุมไฟแบบจานฉาย สามารถปรับได้ทิศทาง เช่นเดียวกับไฟรถยนต์ ข้อมูลที่เขียนอ้างอิงจากโบรชัวร์ของรถรุ่นนี้นะครับ ต่อมาปี สองห้าสามสี่ ได้เปิดตัวรถรุ่นที่สอง kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี Turbo Max วงเล็บ บี หนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้มีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่สามารถเห็นได้ชัดเจนที่สุดได้แก่ ล้อแม็ก ล้อแม็กที่ใช้ในรุ่นนี้เป็นล้อแม็กยี่ห้อ เอ็น ไค โดยมีความพิเศษตรงที่เป็นล้อสัญชาติญี่ปุ่น และยังมีลวดลายแม็กลักษณะเป็นห้าแฉก เปรียบเหมือนดังกังหันเจ็ตเทอร์โบ ด้วยเหตุนี้ทำให้ทาง Kawasaki ได้ตั้งชื่อรุ่นนี้ว่า kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี Turbo Max ทั้งนี้มีสีทั้งหมด สาม สีได้แก่ เขียว แดง และดำ ซึ่งลักษณะของรุ่นนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นได้ชัดเจน หนึ่ง ล้อแม็กสีขาว ห้า ก้าน แต่ถ้ารุ่นสีดำแม็กจะเป็นสีแดง มีสติกเกอร์ติดว่า Turbo Max สอง จานดิสหน้าหลังเป็นลายกงจักร หน้ากว้าง สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร รูยึดน็อตลดลงเหลือ ห้า รู สาม มีสติกเกอร์ Turbo Max ติดอยู่ใต้ไฟเลี้ยว สี่ กระจกมองข้างเปลี่ยนจากที่ติดแฮนด์มาเป็นติดที่หน้ากากรถ ห้า แรงม้าเพิ่มขึ้นจาก สามสิบสาม แรงม้าเป็น สามสิบสี่ แรงม้า ปี สองห้าสามห้า เปิดตัวรุ่น kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี หินแตก วงเล็บ บี สอง มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย โดยเน้นไปที่ระบบจ่ายน้ำมันมากขึ้น หนึ่ง คาร์บูเรเตอร์ เปลี่ยนเป็น Keen พี อี ยี่สิบแปด คำว่า Turbo Max ตรงไฟเลี้ยวหายไป แต่ตรงล้อยังมีอยู่ สาม ล้อสีขาวทุกรุ่น กระจกมองข้างเปลี่ยนเป็นสีขาว แต่ถ้ารุ่นสีดำ กระจกจะเป็นสีดำ สี่ เฟรมกลมเล็กที่ใช้รองเท้าเป็นสีดำ อีกหนึ่งรุ่นในปี สองห้าสามห้า ที่ผลิตออกมาเป็นรุ่นพิเศษ kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส อี หินแตกรุ่นพิเศษ รายละเอียดถูกเพิ่มทั้งเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ ปรับแต่งแฟริ่งและลดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นออกไป คาร์บูเรเตอร์ที่ใช้เคเหลี่ยม กันตกไม่มี ขาตั้งคู่ไม่มี อกไก่สั้นลงนิดนึงเพื่อหลบคอท่อ เบาะโดนปาดออกเพื่อให้นั่งสบายขึ้น ล้อหน้าสีแดง ล้อหลังสีเหลือง เฟรมสีดำ มีกันสะบัด น้ำหนักรถจะเบากว่ารุ่นธรรมดา ปี สองห้าสามห้า อีกสองปีต่อมา รุ่น kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เอส อี วงเล็บ บี หนึ่ง มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ในหลายๆจุดก็ว่าได้ หนึ่ง คาร์บูเรเตอร์ เปลี่ยนเป็น Keen พี ดับเบิลยู แอล ยี่สิบแปด วงเล็บ K กลม สอง เป็นรุ่นเดียวที่มีระบบล้างวาล์วตอนสตาร์ทเครื่อง สาม ล้อเปลี่ยนจาก ห้า ก้านเป็น สาม ก้าน สีขาวเพิ่มขนาดยางจาก เก้าสิบทับแปดสิบ ขีดสิบเจ็ด เป็น เก้าสิบ เก้าสิบ ขีดสิบเจ็ด ยางหลังเท่าเดิม สี่ กระทะล้อหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก คูณสิบเจ็ด นิ้ว กระทะล้อกว้าง หนึ่งจุดแปดห้า คูณสิบแปด นิ้ว เท่าเดิม ห้า ทุกสีกระจกมองหลังสีขาว แต่ถ้ารุ่นสีดำกระจกมองข้างจะเป็นสีดำ หก ย้ายจานดิสหน้าจากด้านซ้ายมาไว้ด้านขวา ลายเดิมแต่จากวนซ้ายกลับด้านเป็นวนขวา เจ็ด เสื้อสูบเปลี่ยนใหม่ ระบบลิ้นไอเสียเปลี่ยนเป็น Super เค ไอ พี เอส เสื้อสูบสีน้ำเงิน แปด เป็นรุ่นธรรมดารุ่นแรกที่มีกันสะบัด เก้า สวิตช์กุญแจตัว พี ไม่มีแล้ว สิบ กันตกด้านหลัง เปลี่ยนจากแบบเหลี่ยมเป็นกันตกแบบกลม สิบเอ็ด เบาะถูกปาดให้สวยขึ้น นั่งง่ายขึ้น สิบสอง ขยายกล่องอากาศใหญ่ขึ้น เป็นกล่อง อาร์ ไอ เอส ปลายท่อใหญ่ขึ้น แต่ถอดฝาตรงปลายออกไม่ได้ ปี สองห้าสามเก้า เปิดตัวรุ่น kr หนึ่งร้อยห้าสิบ วงเล็บ อี สอง ตูดเป็ดตัวแรก เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่เปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่มาก จนแทบจะใช้ร่วมกับรุ่นอื่นไม่ได้เลย รวมทั้งเปลี่ยนแฟริ่งท้ายเป็นตูดเป็ด สอง ฝาครอบไฟท้าย ตูดแบนเป็นตูดเป็ด จุดยึดไม่ตรงกัน ถ้าจะเปลี่ยนตูดต้องแปลง สาม เปลี่ยนเบาะใหม่ ใส่แทนกับของเดิมไม่ได้ จุดยึดคนละแบบ สี่ เปลี่ยนกระเป๋าข้างให้เข้ารูปกับฝาครอบไฟท้าย ห้า เปลี่ยนไฟเบรกท้ายให้ใหญ่ขึ้น หก ก้านไฟเลี้ยวหลัง เปลี่ยนจากหกเหลี่ยมเป็นก้านไฟเลี้ยวแบบออกแนวกลมๆหน่อย เจ็ด ไฟเลี้ยวหน้าหลัง รมดำทั้งหมด แปด กันตกเปลี่ยนใหม่ให้เข้ากับรูปทรงแฟริ่งท้าย เปลี่ยนแบบกลมเหมือนเดิม แต่ทำให้คนซ้อนจับยากขึ้น เก้า ขยายจานดิสหน้าเป็น สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร รูยึดน็อตลดลงเหลือ สี่ รู สิบ จานดิสทั้งหน้าหลัง สีดำเป็นสีทอง ลายกงจักรแตกต่างจากเดิมนิดนึง สิบเอ็ด ยางหลังขยายจาก หนึ่งร้อยต่อแปดสิบ ขีดสิบแปด เป็น หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขีดสิบแปด สิบสอง ระบบล้างวาล์วสตาร์ทตอนเครื่องไม่มีอีกแล้ว สิบสาม ระบบลิ้นไอเสีย High เค ไอ พี เอส สิบสี่ ความกว้างกระทะล้อขยายมากขึ้น กระทะล้อหน้ากว้าง หนึ่งจุดแปดห้า คูณสิบเจ็ด นิ้ว กระทะล้อหลังกว้าง สองจุดหนึ่งห้า คูณสิบแปด นิ้ว สิบห้า บังโคลนตัวในเปลี่ยนให้เล็กลง จุดยึดต่างจากของเดิม ใส่แทนกันไม่ได้ แยกกับส่วนบังโคลนกับบังโซ่ สิบหก สวิงอาร์ม จุดยึดถูกปรับให้ตรงกับจุดบังโคลนในตัว สิบเจ็ด ปั๊มเบรกหน้าถูกปรับตำแหน่งเพื่อให้จับกับจานดิสขนาด สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรได้ สิบแปด กระจกมองข้างถูกเปลี่ยนใหม่ให้ใหญ่ขึ้น และเป็นสีดำทุกรุ่น ปี สองห้าสี่ศูนย์ kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส อี รุ่นพิเศษ วงเล็บ อี สาม รายละเอียดของรถรุ่นนี้ ปรับกำลังเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ แรงม้า ให้แรงขึ้นไปอีก จากการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์อีกครั้ง และระบบคายไอเสียใหม่ด้วย หนึ่ง เฉพาะรุ่นนี้กับ เอส อี เก้าสิบแปด ใช้คาร์บูเรเตอร์คีน พี ดับเบิลยู แอล สามสิบ สอง เพิ่มแรงม้าจาก สามสิบสี่ แรงม้าเป็น สี่สิบ แรงม้า วิ่งได้เร็วกว่ารถธรรมดาทั่วไป สาม โครงสีดำ สวิงอาร์มสีทองตามร่าง เสื้อสูบสีทอง แม็กแดงอมส้ม สี่ ฝาครอบเครื่องเหมือน kr หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เป็นสีดำ ห้า ท่อ พี ดี เค คนละแบบกับ เอส อี เก้าสิบสอง ปลายทาสคิจิ หก อกไก่โดนตัดนิดนึงเพื่อให้หลบท่อและสั้นกว่า เอส อี เก้าสิบสอง เจ็ด สเตอร์หน้า สิบสี่ ฟัน สเตอร์หลัง สามสิบเก้า ฟัน แปด ไม่มีขาตั้งคู่ ปี สองห้าสี่หนึ่ง kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส อี รุ่นพิเศษ วงเล็บ อี สี่ โดยรวมสเปคเดียวกับ อี สาม ปรับแค่สีสันเพิ่มขึ้นมา ปี สองห้าสี่หนึ่ง เปิดตัวรุ่นธรรมดา kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เอส อาร์ วงเล็บ อี ห้า สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีค่ามลพิษ หรือด้านมลภาวะเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้แรงม้าโดนลดลงเหลือเพียง สามสิบ แรงม้า ทำให้แฟนๆ เกิดอาการเซ็งพอสมควร หรือจริงๆ แล้วอาจจะเพราะรุ่น เอส อี แรงจัดเกินไป หนึ่ง แรงม้าถูกตอนลงให้เหลือ สามสิบ แรงม้า สอง ฝาครอบด้านซ้ายเหมือนของ เอส อี เก้าสิบแปด แต่เป็นสีน้ำเงิน สาม ฝาครอบด้านขวาเหมือนของ เอส อี เก้าสิบแปด แต่เป็นสีเงิน สี่ เครื่องสีเงิน เสื้อสูบสีเงิน ห้า ใกล้ๆปลายท่อมีแผ่นรองสีดำ ปี สองห้าสี่สี่ สามปีต่อมา เปิดตัวรุ่น kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เอส อาร์ วงเล็บ อี หก ถึง อี เจ็ด สำหรับสองรุ่นนี้ปรับเปลี่ยนแค่ภายนอก เน้นเรื่องสีสันให้ยิ่งสะดุดตา หนึ่ง ปลายท่อเป็นสองชั้น มีโครเมียมเสริม ตรงช่วงรอยต่อท่อกับปลายท่อ สอง เปลี่ยนรุ่นธรรมดารุ่นเดียวกัน ที่เฟรมสีดำ ฝาครอบเครื่องสีดำ เหมือน เอส อี เก้าสิบแปด เสื้อสูบสีทอง สาม รุ่นสีเขียว ล้อแม็กจะเป็นสีแดงอมส้ม รุ่นสีน้ำเงิน ล้อแม็กจะเป็นสีเงิน สี่ อาร์มสีทองไม่มีด้านล่าง ปี สองห้าสี่เจ็ด เปิดตัวรุ่น kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เอส อาร์ วงเล็บ อี แปด ปรับตกแต่งเฉพาะด้านนอกเท่านั้น หนึ่ง สีเครื่องเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเงิน ฝาครอบเหมือน kr เอส เอส อาร์ อี ห้า เสื้อสูบยังคงเป็นสีทอง สอง โคมไฟเลี้ยวหน้าหลังถูกเปลี่ยนเป็นสีขาว สาม เปลี่ยนรุ่นเดียวที่เบรกเท้า คันเกียร์ คันสตาร์ทเป็นโครเมียม สี่ กันตกเป็นโครเมียม อันเดียวกับวิกเตอร์ตูดเป็ด ห้า โช้คหน้าเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเงิน หก ล้อแม็ก มือเบรก มือคลัตช์สีเงิน และรุ่นสุดท้าย kr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เอส อาร์ ปี สองห้าสี่เจ็ด ถือได้ว่า kr หนึ่งร้อยห้าสิบ สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จาก Kawasaki นั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สามารถครองใจสาวกได้ยาวนานมาก จากรุ่นถึงรุ่นสุดท้าย มาถึง สิบห้า ปี และผลิตรถออกได้มากถึง สิบสอง รุ่น ถือว่าเป็นรถสปอร์ตเหนือมากกว่ารถสปอร์ตทั่วไป ท้ายที่สุดนี้ ท่านไหนมีรถรุ่นไหนถูกใจอย่างไร เล่าสู่กันฟังได้ครับ ขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆ และภาพสวยๆ จากพิพิธภัณฑ์รถจักรยานยนต์โลเฮงหลวง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ